กระเจี๊ยบเนี่ยเก็บเม็ดไว้ด้วยเนอะ
กระเจี๊ยบแดงใบแกงส้มอร่อย
ท่านผู้ชมครับการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรเพื่อสร้างมูลค่านับเป็นเรื่องที่ดี แต่จะดีไปกว่าหากเราไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้าในการแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล่านั้นใช่ไหมครับ
เมื่อผลผลิตทางการเกษตรมีจำนวนมากเกินความต้องการของตลาด ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ การแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่า แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ ค่าพลังงานที่นำมาใช้ในการแปรรูปทำให้ต้นทุนการผลิตและราคาสินค้าสูงตามไปด้วย แต่ที่วิสาหกิจชุมชน แก้วเจ้าจอมเขาสามารถรับมือกับปัญหาที่ว่านี้ได้อย่างง่ายดายเพราะเขามีตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจกใช้นั่นเอง
ก่อนที่จะมีโดมตัวนี้เราตากด้วยแดดธรรมชาติถ้าหน้าฝนเราก็ตากไม่ได้เราก็มามีตู้อบลมร้อนก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเราเพิ่มขึ้นต้นทุนเพิ่มขึ้นตรงที่ว่าค่าไฟรวมๆแล้วจากการทำทองม้วนกับตู้อบลมร้อนเนี่ยเดือนหนึ่งตก 3-4 หมื่น ทางพลังงานจังหวัด เห็นปัญหาของเราเขาก็ลงมาช่วยโดยการเอากินเฮาส์เนี่ยมาให้ ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยมากขึ้นได้คุณภาพมากขึ้น แล้วหน้าฝนเราก็ยังตากได้ทำให้เราเนี่ย มีผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นอีกหลายตัวค่าไฟฟ้าเนี่ยก็ลดลงเยอะเลยค่ะซึ่งทั้งที่การกำลังผลิตเราเพิ่มขึ้น
ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจก อาศัยหลักการทำงานคือ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านกระจกหรือพลาสติกใสเข้าไปภายใน จะถูกวัตถุต่างๆภายในเรือนกระจกดูดกลืนแล้วเปลี่ยนเป็นความร้อน แต่ไม่สามารถผ่านกระจกออกมาภายนอกได้ทำให้อากาศในเรือนกระจกร้อนขึ้น และถ่ายเทความร้อนให้กับผลิตภัณฑ์ โดยมีอุณหภูมิประมาณ 40-70 องศาเซลเซียส
เมื่อก่อนเราไม่มีนวัตกรรมขนาดนี้ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ใช้กระด้งบ้างอะไรบ้างใส่ซึ่งไม่มีคุณภาพ ก็ไม่เห็นกระโจมของแก้วเจ้าจอมเนี่ย เขาก็ไปบอกว่าถ้ากลุ่มเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไร หรือต้องการตากอะไรเนี่ยก็ให้ มาตากที่นี่ได้ สิ่งที่ตามมาอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะมีความสะอาดสามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน สารปนเปื้อนเนี่ยไม่มี เราก็ดีใจนะคะที่วันนี้มันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยเรา ซึ่งการทำกระโจมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าไฟเพราะใช้จากพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วได้มาตรฐานด้วย
คือเราเนี่ยเป็นกลุ่มวิสาหกิจ แล้วเราก็มีความคิดว่า ของเนี่ยมันเหมือนสาธารณะน่ะ เรามีความคิดอย่างนั้นให้ชาวบ้านหรือว่ากลุ่มอื่น สามารถที่จะใช้ได้อย่างคุ้มค่า ตรงนี้เราอยากให้ ชุมชนใกล้เคียงหรือว่ากลุ่มเครือข่ายเราเนี่ยสามารถที่จะมาใช้ได้โดยการที่เขาจะบริหารจัดการในเวลากันเอง แล้วก็การตากผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยจะหมุนเวียนกันไปตามฤดูกาล นอกเหนือจากที่เราได้ในกลุ่มคือค่าใช้จ่าย ค่าพลังงานอะไรพวกนี้ซึ่งลดลงไปแล้วค่าไฟฟ้าเนี่ยเรายังได้เพื่อนเพิ่มขึ้น เราได้ความรู้สึกดีๆ รู้สึกเกิดการแบ่งปันเผื่อแผ่กันในชุมชน